สีสันน้ำเค็มสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเรามากันในเรื่องของอ่าการ พบเจอนะครับผมเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็อาจจะจากกลุ่มผู้เลี้ยงบางส่วนนะครับ ที่ในลักษณะของการเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ได้มีคำมาปรึกษาได้มีอ่าหลาย ๆ อย่างที่ได้เคยคุยกับผู้เลี้ยงหลาย ๆ ท่านนะครับผมก็จะเอาข้อมูลในเรื่องของโรคต่างๆนะครับผมมาคุยกันว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเลี้ยงปลาทะเลเนี่ยเราจะเจอลักษณะปลาที่ก่อนจะตาย หรือว่าเวลาปลามีปัญหาเนี่ยเรามักจะเจอแบบไหนเป็นส่วนใหญ่นะครับ สาเหตุมาจากอะไรแล้วก็แก้ไขยังไง นะครับผมอันดับแรกเลยผมมาที่โรคในเรื่องของยอดฮิตเลยนะครับผมก็คือเรื่องโรคของไอ้พวกจุดขาวที่เราเรียกกันนะครับผมปกติแล้วนะครับผมจุดขาวเนี่ยส่วนตัวผมจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับผมส่วนแรกก็คือจุดขาวอย่างเดียวก็คือเหมือนผงแป้งนะครับก่อนหน้านี้ก่อน อี พี ก่อนหน้านี้ อี พี อื่นๆอาจจะได้พูดไปบ้างนะครับ แต่นี่ผมจะรวมทุกอย่างมาอยู่ใน อี พี นี้นะครับผมแล้วก็จะมีประเด็นอื่นๆ มีลักษณะอาการอื่นๆที่พบเจอนะครับผมนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กลับไปสู่ในเรื่องของจุดขาวนะครับ จุดขาวก็ยอดฮิตอยู่แล้ววิธีรักษานั้นร้อยแปดพันเก้านะครับผมถามกี่ท่านกี่ท่านก็อาจจะเหมือนกันและอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่าเรามาฟังในเรื่องของอ่าเบื้องต้นสำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับผมจุดขาวนั้นผมจะแบ่งเป็นสามลักษณะนะครับ จุดขาวแบบจุดขาวแบบเหมือนผงแป้งโรยลงกับพื้นเหมือนมีตัวปลาแล้วผงแป้งโรยลงนะครับผมก็คือจะเป็นจุดขาวเล็กๆถี่ยิบเลยนะครับผมอันนั้นกรณีที่หนึ่งกรณีที่สองจุดขาวแล้วมีฟิล์มร่วมนะครับจุดขาวแล้วมีฟิล์มบางๆร่วมนะครับเป็นสองอย่างรวมกันตัวนี้จะอันตรายนะครับอาจจะทำให้ตายยกตู้ได้นะครับผมสาเหตุก็เกิดจากกลุ่มโปรโตซัวเอยกลุ่มแบคทีเรียเอยนะครับผมก็จะเกิดเหมือนเหมือนประมาณว่าเป็นลักษณะของเชื้อเชื้อสองตัวมามาอยู่มาเกิด เชื้อสองตัวเนี่ยนะครับผมมามามาเป็นเหตุนะครับผมให้เกิดอาการนะครับผมแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลักษณะจุดขาวที่เป็นจุดใหญ่นะครับผมจุดใหญ่หมายความว่าอาจเป็นลักษณะของจุดสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นห่างๆแต่เวลาเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นเหมือนจุดจุดสำลีนะครับผมจะเป็นพุ่มๆใหญ่ๆนะครับผมเป็นเป็นเหมือนเชื้อราประมาณนี้อันนั้นก็หลายๆคนก็มองรวมกันว่าเป็นจุดขาวแล้วกันเพราะว่าบางท่านเนี่ยถ้าเคยเห็นอาจจะอ๋อแต่บางท่านไม่เคยเห็นก็อาจจะแบบว่าไอ้จุดขาวตกลงแบบไหนมันเป็นแบบไหนกันแน่อะไรนะครับผมกรณีการรักษาจะคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นในกรณีทั้งสามแบบนั้นนะครับผมแบบแรกคือจุดขาว basic เลยเนี่ยส่วนใหญ่ที่เวลาเรารักษาเราก็จะจับปลาออกมานะครับผมใส่ในเรื่องของอ่า copper นะครับผมเข้าไป copper มีหลายแบรนด์เราก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือในกรณีที่สองนะครับจุดขาวแล้วมีฟิล์มร่วมนะครับอาจจะใช้ในเรื่องของฟอร์มาลีนบวก copper เข้าไปนะครับผมโดยที่อาจจะแยกกันแช่นะครับผมก็คือแยกปลาออกมารักษาในสองกรณีนะครับผมแช่ copper ก่อนแล้วก็ตามด้วยฟอร์มาลีนต่ออะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะช่วยในการรักษานะครับผมกรณีที่สามที่กลุ่มเชื้อราก็อาจจะในเรื่องของอ่ากลุ่มใช้ยานะครับผมกลุ่มในอ่ากลุ่มยาเหลืองต่างๆนะครับอควาติกบีหรือแบรนด์อื่นๆก็มีนะครับผมจะเป็นกลุ่มรักษาพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะครับผมพวกนี้จะใช้ในเรื่องของตัว ตัวที่เป็นจุดเหมือนสำลีที่ผมบอกจุดห่างๆเวลาเราเห็นเราจะเป็นฟูๆนะครับขออภัยไม่มีรูปนะครับอันนี้จะเอาเป็นว่าคร่าวๆนะครับผมเวลาเราเห็นเนี่ยเวลาเราไปค้นข้อมูลเวลาเราจะไปสอบถามเนี่ยหรือว่าถาม Google อะไรก็ตามแต่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะ search ว่ายังไงควรจะหาข้อมูลว่ายังไงเพราะจริงๆแล้วกลุ่มการรักษาพวกนี้นะครับผมมีหลากหลายที่ผมบอกนะครับแต่ว่าก่อนที่คุณจะไปหาว่าจะรักษายังไงคุณต้องรู้ก่อนว่ามันมันเป็นแบบไหนลักษณะยังไงคุณถึงจะไป search หาวิธีถูกนะครับผมตัวนี้หลักๆก็ที่ผมบอกเกิดจากเชื้อรานะครับถ้ารวมสามแบบเนี่ยครับบางแบบจะเกิดจากเชื้อราบางแบบจะเกิดจากโปรโตซัวนะครับผมก็จะมีโปรโตซัวก็จะมีหลายตัวแล้วแต่อาการไปนะครับแต่ลักษณะการรักษาก็คือมันจะมีกลุ่มหลักๆก็คือยาที่เราใช้ copper อะไรเงี้ยมันก็จะช่วยกำจัดโปรโตซัวนะครับวิธีการรักษานั้นไม่สามารถใส่ตู้นะครับผมเช่น copper เอยยาเหลืองเอยนะครับฟอร์มาลีนเอยไม่สามารถใส่ในตู้ที่มีปะการังได้นั่นนั่นคือจุดจุดด้อยของเขานะครับผมแล้วก็จะมียาตัวหนึ่งที่เข้ามาเสริมตรงนี้นะครับแต่เราต้องคุยกันตามตรงว่ายาตัวนี้ชื่อ โพลีแลบนะครับผมโพลีแลบก็ขวดละพันกว่าบาทนะครับผมตัวนี้ก็เหมือนที่ผมบอกโพลีแลบก็มีเอฟเฟกมาเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าไม่ได้บอกว่าร้อยมีผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจากผู้ใช้จริงๆเนี่ย ต้องยอมรับว่าบางครั้งมีผลต่อ เอส พี เอส นะครับผมทำให้ เอส พี เอส ตายนะครับผมต่อให้การบอกเล่ากันมาว่าจะไม่มีปัญหาก็ตามนะครับผมแต่ว่าสำหรับตู้ที่ไม่มีปัญหาก็มีนะครับและก็อีกประเด็นหนึ่งที่เราเจอก็คือโพลีแลบเนี่ยใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยปะการังอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่าปลาเนี่ยบางตัวอาจจะหายแต่บางตัวจะไม่หายนะครับผมอันนี้จะเป็นหลักๆโดยประมาณนั้นนะครับผมถามว่าวิธีเราจะกำจัดเชื้อเวลามันเป็นจุดขาวแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้มันปลอดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือหลักๆแล้วเมื่อเราพบจุดขาวนะครับผมเราพยายามจะต้องบอกว่าเราจะให้มันปลอดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะยากแต่ว่าเราก็สามารถทำให้มันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมโดยที่เมื่อมีจุดขาวในตู้ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนหรืออย่างไรก็ตามนะครับผมนำปลาออกจากตู้ทุกตัวให้ออกให้หมดนะครับแล้วทิ้งตู้ไว้สักสี่สิบห้าวันนะครับผมเสร็จแล้วค่อยเอาปลาลงนะครับซึ่งปลาเนี่ยจริงๆก่อนเราลงเนี่ยเราควรจะกักกักเชื้อเราควรจะใช้ยานะครับผมบางคนก็ใช้ยาเลยก็ได้ซื้อมาปุ๊บแช่ยาเลยนะครับ safety first ป้องกันไว้ก่อนแต่บางท่านก็บอกว่าไม่อยากจะใช้ยากับปลานะครับก็อาจจะกักเชื้อไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ดูอาการถ้ามีแสดงอาการเราค่อยรักษาถ้าไม่แสดงอาการเราก็ลงตู้หลักนั่นคือวิธีการกักเชื้อนะครับผมอาการต่อมานะครับผมสำหรับการเจอปลานะครับผมต่อมาเลยที่ยอดฮิตอีกอย่างหนึ่งก็คือปลานะครับผม อยู่ดีๆก็ตายนะครับผมอยู่ดีๆก็ตายนะครับอยู่แล้วดีๆก็ตายเนี่ยเวลาเรา จะพิจารณาออกมาเนี่ยมันจะยิบย่อยมากเลยเพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับผมมันสำหรับผู้ที่ให้คำปรึกษากับผู้เลี้ยงเนี่ยจะเจอไม่ไม่เหมือนกันต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมสำหรับผู้เลี้ยงเนี่ยนะครับต้องต้องเป็นคนชั่งน้ำหนักนะครับผมในคำพูดที่ผมจะพูดต่อไปนี้ว่าตกลงมันน่าจะเป็นเพราะอะไรนะครับผมซึ่งซึ่งเวลาจะให้เราสรุปให้ให้ผมสรุปให้เวลามาสอบถามเนี่ยต้องบอกว่ามันสรุปไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันเราไม่ได้อยู่ตรงหน้างานหน้าตู้แล้วก็เห็นเหตุการณ์หรือว่าไม่ได้นำปลามาส่องกล้องจุลทรรศน์ตรงนั้นนะครับผมโอเคในเรื่องของปลาอยู่ดีๆก็ตายนะครับผมจะแยกเป็นประเด็นแรกนะครับผมก็คือในเรื่องของปลาที่เวลาได้มานะครับผมโดนยาเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเรื่องคำนี้เราได้ยินมาตลอดนะครับเราต้องต้องยอมรับว่าในปัจจุบันมีการใช้ยาจริงๆนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมเคยนำปลา นำเข้าปลามาบ้างนะครับผมในส่วนของอินโดที่เคยขาดทุนไปบางบางคนถ้าติดตามในในเรื่องของเพจผมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะมีเพจด้วยเนาะก็จะรู้ว่าผมนี่ได้นำปลามาแล้วก็ลองมาพักมาเน้นในเรื่องของการพักการหาเชื้อโรคแล้วก็ขายเพื่อดึงทุนคืนบ้างนะครับแต่ว่าประเด็นแล้วก็จะเจอการตายแบบไม่มีสาเหตุนั้นต้องบอกว่ามีมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ลูกค้าซื้อไปแล้วอยู่ดีจะตายนะครับผมประเด็นที่หนึ่งที่ผมบอกนะครับอาจจะตายภายในหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็ได้ในกรณีที่ปลาว่ายน้ำปกติกินอาหารปกติเลยแต่อยู่ดีๆก็ตายไปอยู่ดีๆก็ผอมไปกินยังไงก็ไม่อ้วนนะครับผมโดยปกติแล้วเราจะสันนิษฐานว่าหนึ่งนะครับผมปลาอาจจะได้รับนะครับผมในเรื่องของยานะครับเวลาจับมาจากธรรมชาติซึ่งยาพวกนี้มันจะค่อยๆทำลายระบบนะครับภายในระบบลำไส้ของปลานะครับผมซึ่งมันจะแสดงมาผลมันจะแสดงผลนะครับผมกับผู้เลี้ยงนั่นแหละนะครับผมโดยที่เวลาเราซื้อมาเราไปเลือกเนี่ยอาจจะว่ายดีนะครับผมกรณีที่สองอยู่ดีก็ตายไปนะครับผมในเรื่องของค่าน้ำนะครับผมกรณีผมเคยพูดแล้วนะครับผมในกรณีที่ปลาตายเนี่ยสิ่งที่เราควรจะรู้และเราควรจะต้องวัดก็คือ N ในเรื่องของแอมโมเนียนะครับผม เอ็น โอ สาม แต่เราจะไปเจาะจงที่แอมโมเนียมากกว่าเราสังเกตนะครับผมเวลาเราซื้อตัวตัว test แอมโมเนียเนี่ยปกติแล้ว scale test เนี่ยนะครับผมมันจะมีให้สูงสุดเลยก็อยู่ที่ประมาณสองนะครับผมถ้าสีมันเข้มกว่านั้นหรือมีปัญหากว่านั้นเราเราจะเห็นว่ามันจะมีเครื่องหมายว่ามันจะมีค่าแอมโมเนียมากกว่าสองนะครับที่เขาให้มาเพราะที่แค่สองเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับผมแอมโมเนียเนี่ยไม่ควรมีในตู้มากนะครับผมจะทำให้ปลาช็อกนะครับผมจะทำให้ปลาตายได้โดยเฉพาะในเวลากลางคืนนะครับผมตัวนี้บางทีอาจจะเป็นปลาเก่าเลี้ยงมาแล้วห้าเดือนหกเดือนแต่อาจจะพลาดไปในเรื่องของการวัดแอมโมเนียบางตู้ปูทรายนะครับปูเศษปะการังนะครับผมค่าของเสียมันจะไปสะสมอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะถูกถ่ายทอดนะครับผมแพร่ออกมาจากดินจากทรายนะครับผมสู่มวลน้ำนะครับผมทำให้แอมโมเนียนั้นสูงนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าในกรณีที่แอมโมเนียไม่เกินสองเนี่ยนะครับผมก็อาจจะปลาสามารถอาศัยอยู่ได้แต่ถามว่าแอมโมเนียเป็นพิษต่อปลานะครับแต่ในกรณีที่แอมโมเนียมากกว่าสองขึ้นไปนั่นหมายถึงเวลาเรา test เนี่ยสีมันเข้มกว่าแถบที่ให้มานะครับผมก็ไอ้พวกนี้นะครับผมต้องบอกว่ามันจะเป็นพิษต่อปลาโดยตรงเลยนั่นก็คือหมายความว่าคุณอาจจะเลี้ยงได้ระยะหนึ่งหรือบางวันดีคืนดีหรือเวลาปลาเครียดขึ้นมาปลามีปัญหาปลาเกิดอะไรขึ้นมานะครับผมภูมิต้านทานปลาจะน้อยมากๆนะครับผมซึ่งมักจะทำให้เขาตายได้นะครับผมมักจะทำให้เขาตายได้นะครับเพียงชั่วข้ามคืนนะครับผมอันนี้อีกกรณีหนึ่งและกรณีต่อไปในกรณีที่ ปลานะครับผมอยู่ดีๆก็ตายนั่นหมายก็คือการที่เรานำปลามาเนี่ยนะครับผมแล้วเราเอามาเนี่ยเรายังไงเราก็ให้อาหารยังไม่กินอาหารนะครับผมให้ยังไงก็ยังไม่กินยังไม่กินอยู่ดีก็ตายนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นกรณีที่ไม่มีทางรักษานะครับผมวิธีก่อนหน้านี้ที่ผมพูดเหมือนกันในเรื่องของการใช้ยานะครับต้องบอกว่าไม่มีทางรักษานะครับผมอาจคือถ้ารอดก็รอดไปถ้าตายก็ตายไปไม่จำเป็นไม่อ่าหลายๆท่านนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปไขว่คว้าหายาหาอะไรมามากมายนะครับผมแต่ว่าถ้าใครอยากจะลองไหนๆก็เลี้ยงแล้วรักเขาแล้วนะครับอยากจะลองก็ลองได้แต่เราต้องพูดก่อนว่าการรักษาหายนั้นนะต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากมากเท่าที่เคยเจอนะครับผมในกรณีนั้นนะครับไอ้พวกผอมตายเอออะไรตายเนี่ยนะครับผมนะครับแต่ว่าผอมตายวงเล็บว่ามันจะมีผอมตายอีกแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของการกินอาหารไม่ครบโดยเฉพาะตระกูลแท้งนะครับผมตระกูลที่ต้องบอกว่า กินพืชนะครับผมบางบางทีเนี่ยเวลาเราให้อาหารซับไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่เหมาะสมนะครับบางครั้งกินจริงอะไรจริงแต่ว่าในเรื่องของร่างกายเนี่ยอาจจะแบบว่าผอมแห้งแรงน้อยประมาณนั้นนะครับผมจะแบนอันนั้นเราอาจจะเสริมสาหร่ายหรือพยายามเน้นหาอาหารที่มีสาเผื่อผสมของสาหร่ายเยอะๆตรงนั้นก็อาจจะช่วยให้กลับมามีเนื้อมีหนังเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมอันนั้นก็เป็นไปได้นะครับผมทีนี้ก็กลับมาในเรื่องของ อ่าเมื่อกี้ นะครับแอมโมเนียนะครับทีนี้เราก็อย่างวิธีมันเขาเรียกว่าวิธีที่มันเกิดเนี่ยก็คือว่าเราให้อาหารเอยอะไรเอยแล้วมันไปสะสมขี้ปลาจำนวนปลามากเกินไปอะไรพวกนี้นะครับอาหารสดบางตู้ที่ให้อาหารสดอยู่แล้วเนี่ยอาหารเหลือนะพวกนี้ก็จะเป็นแอมโมเนียนะครับผมก็คือหมายความว่าเวลามันเน่ามันย่อยสลายไปนะครับมันจะเกิดเป็นค่าแอมโมเนียขึ้นมานะครับผมเมื่อมันสูงเกินไปก็จะเป็นพิษกับปลานั่นเองนะครับผมวิธีการดูแลก็คือเช่นอ่าคุณสามดูแลตู้ให้ดีนะครับดูตะกอนจากดินจากทรายอะไรเงี้ยเป็นประจำนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของอ่า แบคทีเรียนะครับพยายามเสริมสมมุติว่าเราวัดแล้วค่าสูงเนี่ยสิ่งที่เราต้องจัดการก็คือดูพื้นตู้นะครับผมพยายามทำความสะอาดให้อาหารน้อยลงถ้าเรารู้ตัวว่าเราให้มากนะครับผมเสร็จแล้วเราก็อาจจะเสริมแบคทีเรียเข้าไปเพราะว่าแน่นอนแบคทีเรียจะเป็นตัวจัดการแอมโมเนียนะครับผมให้เป็น เอ็น โอ สอง เอ็น โอ สาม ต่อไปนะครับผมซึ่งบางครั้งนะครับ แอมโมเนียเกิดมากนะครับค่าค่าแบบเน่าเสียอะไรพวกนี้นะครับของที่เราให้อินทรีย์สารอะไรพวกนี้มันเน่าเสียนะครับมันเกิดมากแต่ว่าในเรื่องของแบคทีเรียมีจำนวนไม่เพียงพอนะครับมีปริมาณไม่เพียงพอที่จะกำจัดแอมโมเนียตรงนี้นะครับให้เปลี่ยนรูปไปนะครับผมก็มันจะ เป็นผลนะครับเป็นผลร้ายเพราะฉะนั้นถามว่าเกิดสาเหตุนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกแล้วอินทรีย์สารอาหารนะครับจำนวนปลามากเกินไปนะครับผมวิธีรักษาก็วิธีจัดการนะครับผมพวกนี้ก็ก็คือเหมือนที่ผมบอกว่า ดูแลความสะอาดให้ดีนะครับผมแล้วก็อาจจะดูในเรื่องของจำนวนของแบคทีเรียนะครับแล้วก็จะมีกรณีอื่นๆนะครับอันนี้ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับผมอันนี้คือในลักษณะของปลาอยู่ดีก็ช็อกตายนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนคืนนะครับผมแล้วก็อีกมีอีกแบบหนึ่งก็คือในกลุ่มที่ช็อกต่อหน้าต่อตาอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของเนี้ยบางทีนะครับปกติแล้วมันจะเกิดในตอนไฟดับใหม่หรือไม่ก็ไฟกำลังจะติดหรือไฟติดใหม่นะครับผมก็คือเกิดจากการตกใจนะครับผมบางทีเนี่ยเลี้ยงปลาปลาว่ายอยู่ดีๆเลยแค่ไฟติดขึ้นมาปลาดิ้นปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับทั้งตู้แล้วก็น็อกนะครับช็อกหรือไม่ก็กลายเป็นปลาหมุนไปเลยนะครับผมก็หมายความว่าว่ายอยู่ปกตินี้นี่แหละนะครับบางทีไฟตู้เราดับแล้วแต่บางทีเราอาจจะกลับมาจากทำงานหรืออะไรก็ตามแต่เปิดไฟบ้านเปิดไฟที่บ้านนะครับส่องสว่างถึงตู้ปลาตกใจนะครับดิ้นพล่านปุ๊บพับปุ๊บพับสองสามทีนะครับเสร็จแล้วก็ปลาอาจจะมีอาการนอนนิ่งนะครับหายใจถี่นะครับผมหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นการเป็นปลาจะหมุนทันทีนะครับผมเช่นอาจจะหมุนแบบควงคือเราเวลาเราสังเกตเนี่ยนะครับผมเรามันจะเราจะสังเกตเห็นเลยว่านะครับอาการมันผิดปกตินะครับก็คือจะควงจะว่ายและจะหมุนเสียการทรงตัวนะครับพวกนี้ก็เกิดจากอาการเกร็งอาการตกใจนะครับผมซึ่งถามว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเราพยายามดูแลปลาให้ดีเท่านั้นเองนะครับผมบางครั้งพวกนี้ถามว่าเวลามันเป็นแล้วเวลามันหมุนแล้วเวลามันว่ายน้ำผิดลักษณะแล้วนะครับผมเวลามันเกร็งแล้วนะครับผมการรักษานั้นต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากมากๆนะครับผมพวกนี้เท่าที่เคยเจอนะครับผมร้อย น่าจะเป็นเยอะนะครับผมหลายเคสน่าจะเป็นร้อยๆเคสเลยแหละกลุ่มพวกนี้เพราะบางทีเราก็ไม่แน่ใจนะแต่ส่วนใหญ่ที่มันเป็นเนี่ยมันจะเป็นช่วงไฟดับใหม่ๆนะครับหรือเวลาเราตู้มันมืดๆอยู่แล้วเราไปเปิดไฟที่บ้านอาจจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่นะครับผมจะทำให้มันน็อกน็อกได้เหมือนกันนะครับผมพวกนี้ก็ รักษาได้ยากนะครับผมก็แนะนำให้ทำใจนะครับในกรณีที่เขาเก่งแล้วเสียหลักเสียทรงเสียรูปตัวงอไปแล้วอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้รักษาได้ยากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้องทำใจนะครับผมสำหรับใครที่เคยเจอนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นอาการปลาที่เราต้องเจออาจจะไม่ถึงตายนะครับผมก็คือเรื่องปรสิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนอนนะครับอย่างปัจจุบันอ่าอย่างอย่างไม่ใช่ปัจจุบันนะครับอย่างล่าสุดที่ผมเจอนะครับผมก็จะเป็นกลุ่มหนอนที่เจาะลงไปในเนื้อปลาเลยบางครั้งเวลาเราเห็นปลาว่ายนะครับผมเวลาเรามองไปเกล็ดเนี่ยเหมือนเกล็ดมันเปิดเปิดอะไรเงี้ยนะครับผมบางครั้งที่เราดูว่าปลาว่ายน้ำปกติแหละอะไรแหละแต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ใต้เกล็ดหรืออะไรพวกเนี้ยเราก็ลองตักลองสำรวจดูนะครับบางครั้งอาจจะมีหนอนนะครับผมจะเป็นหนอนตัวแดงๆอะไรพวกนี้มันก็อาจจะชอนไชอยู่ในเนื้อปลานะครับผมอันนั้นก็เป็นไปได้นะครับผมซึ่งผมก็เจออยู่กับล่าสุดผมเจออยู่กับปลาทองนะครับผมก็จะมาจากอินโดนะครับผมก็จะเจาะอยู่ในเนื้ออย่างนั้นก็ได้นะครับผมอีกแบบหนึ่งก็คือพวกหนอนอ่าเขาเรียกว่าเหมือนปิงใสอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะมีมาบ้างกับปลาที่ได้จากธรรมชาตินะครับผมก็จะมีมาบ้างโดยวิธีการรักษาพวกนี้นะครับเอาวิธีการรักษาหนอนเมื่อกี้ก่อนหนอนเมื่อกี้เวลาเราเจอปุ๊บเราก็ใช้ที่คีบนะครับผมคีบออกได้เลยนะครับคีบเสร็จเราก็แช่ในเรื่องของยาที่ช่วยกำจัดในเรื่องของแบคทีเรียนะครับจะลดจะช่วยให้แบบการติดเชื้อได้น้อยนะครับผมเพราะเวลาเราดึงออกเนี่ยเลือดสาดผมบอกเลยนะครับผมก็อาจจะแช่ยาสักชั่วโมงก่อนก่อนปล่อยกลับลงคืนนะครับผมทีนี้ ก็มาต่อในเรื่องของปิงใสปิงใสก็เราเวลาเราได้มาแล้วก็อาจจะดิฟน้ำจืดสักพักหนึ่งเขย่าเขย่าปลานิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็ลงนะครับผมอันนั้นก็ได้เหมือนกันจะช่วยกำจัดปิงใสนะครับผมแล้วก็กรณีอื่นๆเช่นเห็บระฆังที่เราบอกพวกนี้ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเจอนะครับผมเพราะว่าในธรรมชาติจริงๆก็ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ถามว่ามีไหมมีนะครับผมพวกนี้มันจะเกาะอยู่กับตัวปลามันจะเป็นเป็นแบบว่าเป็นแผ่นบางๆนะครับผมอันพวกนี้ก็จะจะมีเกาะนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือโปรโตซัวหรือหนอนที่เราเกาะแล้วเห็นเป็นเส้นเป็นสายนะครับผมไอ้พวกเนี้ยเวลาเรารักษานะครับผมกลุ่มกลุ่มพวกนี้เวลาเรารักษานะครับอาจจะใช้ตัวของฟอร์มาลีนก็ได้นะครับผมหรือจะใช้ copper ก็ได้มันแล้วแต่อาการนะครับถ้ากลุ่มโปรโตซัวเราก็ copper ไปก่อนราคาไม่แพงด้วยนะครับผมพยายามจะแนะนำอะไรที่แบบว่าราคาถูกๆนะครับผมแล้วก็ นะครับอ่าเท่าที่เจอมาก็จะประมาณนี้ส่วนตัวอื่นๆนะครับผมเวลาเราเจอปลาใช่ไหมนะครับผมก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการตายแบบซึมนะครับผมไม่อาจจะตายหรือไม่ตายก็ตามแต่นะครับเช่นเราลงปลามาเนี่ยนะครับผมข้ามกลางวันเราอาจจะไม่เห็นตีกันนะปลาบางตัวเนี่ยมันจะตีกันกลางคืนมันจะไล่กันกลางคืนนะครับเวลาเราลงเนี่ยเราเห็นมันว่ายดีๆแหละแต่พอกลางคืนมาปุ๊บเราเห็นมันตีกันแต่เช้ามาปลาตัวนั้นซึมเลยตัวนี้ก็มีผลนะครับเพราะฉะนั้นก่อนลงปลานะครับพยายามหากล่องนะครับผมกักในตู้หลักของเราที่เราจะลงนั่นแหละแยกก่อนอย่าเพิ่งเทลงตู้นะครับเพื่อให้ปลามันชิน นะครับกับสภาพแวดล้อมในตู้แล้วก็กับเพื่อนร่วมตู้ด้วยนะครับผมเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราปลาเนี่ยปลาบางทีเราไปดูที่ร้านนะครับผมอาจจะว่ายกินอาหารปกติแต่มาลงตู้เราเนี่ยเกิดความเครียดก็จะหยุดการกินอาหารทันทีนะครับผมพอเวลาหยุดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจแล้วก็สภาพตัวเขาว่าจะสามารถปรับตัวได้หรือไม่ถ้าปรับตัวได้เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งไม่เกินเดี๋ยวเขาก็กลับมากินอาหารว่ายอาหารปกติแต่ถ้าปรับตัวไม่ได้นะครับผมโดนเพื่อนในตู้กดดันอยู่ตลอดนะครับผมก็อาจจะทำให้ซึมแล้วก็ไม่กินอาหารผอมแล้วก็ตาย ขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งเพราะฉะนั้นการลงปลานะครับผมพยายามนะครับสำหรับปลาที่แพงเนาะแต่บางคนไม่ได้ซีเรียสปลาซื้อมา สองสามร้อย อันนี้ก็เทพรวดลงไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้า ถ้าให้แนะนำนะครับซื้อกล่องแยกมานะครับ สี่ห้าร้อย ไม่กี่บาทนะครับผมก็แยกไว้ก่อนนะครับทิ้งไว้สักวันสองวันหรืออะไรก็ได้นะครับเพื่อให้ปลาชินเวลาลงไปหนึ่งจะได้ไม่ตีเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกถ้าตีเห็นต่อหน้าเรายังตักออกได้นะครับแต่ปลาบางตัวต่อหน้าไม่ตีครับตอนคืนก็ไปไล่กันอะไรกันนะครับเช้ามากลายเป็นปลาซึมนะครับผมเช่นหรือบางตัวเนี่ยเราลงไปวันสองวันยังไม่ได้ยังไม่ได้มีปัญหากันเลยปลาว่ายปกตินะพอวันที่สามมาปุ๊บวันที่สี่มาปุ๊บนะครับผมมันก็จะซึมไปเลยอะไรพวกนี้มันก็เกิดจากเพื่อนร่วมตู้ได้เหมือนกันนะครับเพราะพวกนี้เวลามันกดดันปุ๊บมันจะลดการกินอาหารนะครับสัตว์ในกลุ่มของพวกปลาพวกอะไรพวกนี้มันจะงดกินอาหารนะครับเวลามันถูกเพื่อนกดดันบางทีเราเห็นว่ายเนี่ยอาจจะไม่เห็นตีกันต่อหน้าหรอกแต่ว่าก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์นะเรานึกถึงแบบว่าเวลาหมาเดินมา แต่ไม่กัดกันอะไรเงี้ยนะครับมันอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพยายามก่อนลงปลานะครับผมแล้วก็ใช้กล่องแยกก่อนให้เขาแบบว่าเข้าร่วมกันให้ได้ก่อนแล้วค่อยลงไปนะครับผมอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับผม ทีนี้นะครับผมกรณีอีกกรณีหนึ่งคือการลงปลาที่ ต้องฉุกคิดนิดนึงนะครับผมเช่นในลักษณะของปลาแต่ละตัวนะครับผมอยู่ร่วมกันได้ไหมอะไรพวกนี้นะครับผมปกติแล้วเราจะเจอการกัดกันโดยกับกลุ่ม angel บางตัวนะครับต้องบอกว่า angel บางตัวเนี่ยเวลาลงเนี่ยต้องแบบว่า ห้ามลงพวกเดียวกันเลยก็จะดุมากนะครับพวกนี้ก็จะทำให้ปลาตายได้เพราะฉะนั้นก่อนจะลงปลาแต่ละตัวก็ศึกษาก่อนว่าตัวไหนนะครับผมมีปัญหากับตัวไหนบ่อยนะครับเปอร์เซ็นต์ถามผู้ขายก็ได้นะครับเพราะจริงๆพวกนี้เราต้องบอกว่าปลาทุกตัวเนี่ยครับจะนิสัยไม่เหมือนกันต่อให้ต่อให้แต่ละตัวเนี่ยเช่นบางบางบางตัวบอกว่าไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับผมถ้าลงพร้อมกับตัวนี้มีปัญหาเราบอกเราไม่ต้องบอกว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับทุกอย่างมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอยู่ที่ว่าใครจะโดนตัวไหนนะครับเหมือนปลาตัวนี้จิกปะการังแต่บางคนอาจจะลงแล้วก็ไม่จิกก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะใช้เสี่ยงดวงถ้าชอบถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่อยากเสี่ยงดวงก็พยายามหลีกเลี่ยงตัวที่มัน ลงด้วยกันไม่ได้หรือมีปัญหาด้วยกันไม่ได้นะครับซึ่งก็ต้องศึกษาต่อไปนะครับสำหรับมือใหม่ก็พยายามดูจุดนี้นะครับผมปลาบางตัวโดยเฉพาะกลุ่ม angel ค่อนข้างจะมีนิสัยดุมักอยู่กันเป็นคู่หรืออะไรก็ตามแต่แต่ในเมื่อไม่ เขาไม่ได้รวมคู่กันแล้วเขาก็ทะเลาะกันนะครับผมอันนี้โดยโดยประมาณนะครับสาเหตุที่เราเจอปัญหากับกับปลาซะส่วนใหญ่ นะครับผมทีนี้ ประเด็นอื่นๆนะครับผมสำหรับการปลาก็จะมีพวกครีบนะครับผมบางครั้งเหมือนที่ผมบอกเวลาเราลงปลานะครับผมเราดูครีบปลาโดยเฉพาะเวลาลงปลาใหม่นะครับผมหรือปลาเก่าก็ตามแต่นะครับพยายามดูว่าเราลงไปแล้วเนี่ยหรือปลาเก่าเองก็ตามเนี่ยครีบมีแหว่งไหมครีบบนครีบล่างครีบหางนะครับผมกรณีมีแหว่งให้สันนิษฐานนะครับว่าอาจจะเป็นรอยกัดปลารอยทะเลาะกันซึ่งต่อหน้าเราอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเราดูเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ค่อยกินอาหารเลยอะไรเลยเนี่ยนะครับถ้าเป็นปลาเก่าเราก็ลองลองไปดูนะครับหรือทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการเพิ่มจำนวนหรือมีการลดจำนวนของสมาชิกในตู้ก็คือกลุ่มพวกปลาพวกนี้นะครับผมให้เราสังเกตดูนะครับผมเพราะบางครั้งถ้าครีบขาดปุ๊บให้เราสันนิษฐานเลยว่ามันโดนเพื่อนในตู้นี่แหละทำร้ายแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูว่าตัวไหนทำร้ายตัวไหนนะครับผมเราก็จะได้ทำการแยกหรือทำการเขาเรียกว่าจูนให้มันเข้าหากันได้ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากโรคปลาแล้วเราก็จะเจอสภาพแวดล้อมแล้วก็ลักษณะของปลากลุ่มพวกนี้นะครับผมที่สำคัญนะครับการลงตู้การรวมปลาหรืออะไรก็ตามแต่ที่สำคัญเนี่ยต่อให้เขาอยู่ด้วยกันไม่ได้อย่างไรก็ตามพยายามหลีกเลี่ยงให้เขากัดกันโดยตรงนะครับผมเช่นสมมุติเทปุ๊บทะเลาะปั๊บเนี่ยให้รีบเอาออกนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับเวลาปลาที่เกิดการทะเลาะกันแล้วกัดกันอย่างจริงจังมาแล้วเนี่ยเวลาเราจะจูนให้มันหากันเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างจะยากเช่นบางคนปล่อยกัดกันไปแล้วทั้งวันทะเลาะคือแบบกัดฝังใจไปแล้วอย่างเงี้ยต่อให้มากัดตู้แยกมาใส่กล่องแยกเพื่อให้มันจูนเข้ากันเนี่ยอันนี้โอกาสที่จะมันจะจูนเข้าที่มันจะอยู่ร่วมกันได้ถ้าในสภาพแวดล้อมตู้เล็กๆไม่ได้ไม่ไม่ได้ตู้ใหญ่มีมีพื้นที่ในการแหวกว่ายหลบนะครับผมพวกนี้มันก็จะจูนเข้าหากันได้ยากเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเรากักไว้ก่อนนะครับกลับใส่กล่องให้มันจูนกันก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเราเผลอเทลงไปแล้วถ้ามันไม่กัดกันก็แล้วไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้ามันคอมเมนต์กันนิดนึงเราก็ลองดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงมันจะจูนเข้าหากันไหมมันจะเลิกคอมเมนต์ไหมนะครับผมแต่ว่าถ้ามันจะคอมเมนต์อย่างเดียวเพราะปกติปลาเนี่ยเวลาลงเนี่ยมันจะยังไม่กัดกันโดยตรงมันจะยังไม่แบบชนชนกัดกัดกันเลยนะครับส่วนมากมันจะเขม่นกันก่อนมีการว่ายนะครับผมแสดงอิทธิฤทธิ์นะครับผมต้องบอกแสดงอิทธิฤทธิ์นะครับแต่ละตัวก็จะมีการว่ายขู่กันก่อนนะครับแผ่ครีบออกมานะครับเพื่อต่อสู้กันอะไรพวกนี้พวกนี้ไม่เป็นไรครับในกรณีเนี้ยถ้าเราดูท่าไม่ดีเราจับแยกก่อนแล้วเราก็ค่อยไปลงใหม่อีกทีก็ได้แต่เมื่อไหร่ที่เขาเริ่มกัดกันแล้วและปล่อยให้กัดกันไปสักพักนะครับเวลามันฝังใจเนี่ยนะครับผมมันก็ค่อนข้างจะจูนเข้าหากันยากอันนี้สำคัญนะครับพยายามผมพยายามเน้นเพราะว่ามันสำคัญในการลงปลานะครับผมส่วนต่อไปเราก็ยาวๆกันต่อในเรื่องของโรคอีกอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอนะครับผมก็คือใน ในส่วนของอ่ากลุ่มปลาที่ มีลักษณะนะครับผมอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ครีบเปื่อยนะครับผมครีบเปื่อยเช่นอ่าเอามานะครับผมบางครั้งเนี่ยเป็นแผลนิดเดียวอาจจะเป็นแผลจากสวิงที่ตักหรืออะไรก็ตามนะครับผมไถไถข้างตู้นะครับผมเช่นว่ายๆอยู่นะครับไถขอบตู้ไถหินไถอะไรพวกนี้นะครับเป็นแผลขึ้นมานะครับแล้วแผลนั้นก็ไม่ไม่ยอมหายหายยากแล้วเวลาเป็นเนี่ยมันจะเป็นขุยๆนะครับผมเป็นเหมือนเหมือนบริเวณที่เขาแถ ไถเนี่ยนะครับจะเป็นขุยๆเป็นขาวๆอะไรพวกนี้นะครับไม่ยอมหายสักทีนะครับพวกนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของบางครั้งนะครับเวลาเขาไถอาจจะมีแบคทีเรียมีโปรโตซัวมาเกาะนะครับผมเสร็จแล้วก็เขารำคาญตัวเขาไปไถพอไปไถปุ๊บเนี่ยมีการติดติดในเรื่องของแบคทีเรียบางตัวเข้าแทรกซ้อนไปด้วยนะครับผมพวกนี้ก็จะทำให้แผลเนี่ยไม่หายปกตินะครับผมแทนที่แบบว่าเวลาไถปุ๊บเกิดแผลปุ๊บเรารักษาโปรโตซัวปุ๊บมันจะหายนะครับผมเราแช่ copper ปุ๊บมันจะหายมันดันไม่หายอะไรพวกนี้บางครั้งมันก็จะเป็นในเรื่องของแบคทีเรียบางตัวที่มันอยู่ในตู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาเราจะรักษานะครับผมพวกนี้เราก็ใช้กลุ่มยารักษาแบคทีเรียนะครับเหมือนที่ผมบอกเช่นยาเหลืองหรือยาอื่นๆมีมากมายนะครับผมเอามาแช่ยานะครับเพื่อกำจัดแบคทีเรียเสร็จแล้วนะครับผมแผลพวกนี้ก็จะหายไปได้ดีนะครับผมโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็พูดกันยาวมาพอสมควรนะครับผมสำหรับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเราจะมาคุยกันนะครับใน อี พี ต่อไป อี พี นี้ขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ